ร้าน MARU SHOP
ไม่ใช่ละไม่ใช่ ร้าน MARU SHOP ไม่ไม่ไม่หล่อหล่อเกินไปหล่อเกินไปร้าน MARU SHOP มีบริการรับเติม Robux rate ห้าถึง rate เก้า และยังมีบริการรับกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือว่า All Star Tower Defense หรือ map อื่นๆ มีทั้งเติมผ่านแฟนเพจ Facebook และผ่านเว็บลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยเด้อเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวสิ่งที่เรียกว่า ORB นะครับนั่นก็คือผมจะเรียกมันว่า rune ละกันนะครับนี่เลยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าดวงอาทิตย์ดวงนี้เนี่ยแหละนะครับทุกคนคือไอ้ตัวนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่รู้เนาะก็อยากอธิบายสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับมันก็คล้ายๆ rune ในเกมแบบ อาร์ โอ วี หรือแบบเกมต่างๆนั่นแหละทุกคนคือเอามาใส่ตัวละครแล้วก็มันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งไอ้ rune ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจาก Challenger หนึ่งนะครับก็มันเป็น rune ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยนะครับมี damage เพิ่มขึ้นเว้ยและเพิ่มขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่ามันมีสิ่งที่แบบว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นเว้ยทุกคนเออคืออะไรก็คือว่าเราอ่ะจะเลือกใส่ rune ให้กับตัว buff หรือว่าเลือกใส่ตัว damage ที่แบบจัดจ้านของเราดีนะครับทุกคนเอออันนี้คือผมยังคิดอยู่ว่าเอ้ยมันสามารถใส่ตัว buff ได้นี่หว่าคือถ้าเกิดว่าเราใส่ตัว buff ปุ๊บใช่ป่ะเวลาเรา buff เนี่ยมันกระจาย damage สู่ทุกคนนะครับได้มากขึ้นนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ buff เราเอาไปใส่ตัวธรรมดาอะไรเงี้ยเออแบบไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับซึ่งวันเนี้ยนะครับเราจะมาทำการทดลองกันนะครับทุกคนว่าแบบไหนจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนโอเคเริ่มแรกนะครับผมขอใส่ให้กับเจ้าลูฟี่ละกันนะครับนี่เลยปึ๊บอ่าตอนนี้นะครับลูฟี่ใส่มาแล้วพอลูฟี่ใส่มันก็จะมาแบบว่ามาขึ้นอยู่บนหัวลูฟี่แบบนี้นะครับทุกคนแล้วผมจะ buff ให้ดูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าแบบไหนมันจะคุ้มกว่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านเลยครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มตังมาพอสมควรแล้วอ่าผมก็พร้อมที่จะวางตัวละครแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางลูฟี่ไว้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคนอันนี้คือลูฟี่เวลเจ็ดสิบสี่นะครับซึ่งยังไม่แปดสิบ <laughs> ผมใส่ rune ไว้ให้กับลูฟี่นะครับแล้วถามว่าทำไมไม่ใส่ให้หุ่นยนต์เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมผมไม่ใส่แล้วรีวิวเป็นหุ่นยนต์ไปเลยวะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็นั่นแหละเราเอาลูฟี่มาเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะอัพลูฟี่ให้ตันเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เนี่ยครับผมจะอัพลูฟี่ให้ตันนะครับซึ่งลูฟี่ผมถ้ามันตันเนี่ยมันจะอยู่ที่ damage ห้าพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวพอหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการต่อ buff ให้กับลูฟี่นะครับแล้วก็ผมจะ buff ให้กับตัวเลยแหละเออผมขี้เกียจ buff บนนะทุกคนผมจะ buff แบบนี้เลยแล้วกันนะครับอ่านี่แล้วเราก็วางแบบวางทุกตัวเลยนะนี่เราจะมาวางทุกตัวเลยเวลาที่ได้ buff อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าหนวดดำด้วยอ่าอันนี้คือ หลักๆเลยคือเราจะดูที่ลูฟี่ครับลูฟี่ตอนใส่ rune เนี่ยมันจะโดน buff แล้วพลังเท่าไหร่นะครับ damage เท่าไหร่นะโอเคนี่เราจะเริ่ม buff เลยปึ๊บปึ๊บอ่าลูฟี่ตอนได้ buff นะครับจะอยู่ที่ damage หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับนั่นก็คือลูฟี่ตัวเดียวนะทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าลูฟี่อ่ะได้ damage หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับไอ้พวกเนี้ยก็เท่าเดิมนะครับก็คือกิลกาเมสก็อยู่ที่เก้าร้อยนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าหนวดดำเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน นะครับแต่ว่าหนวดดำปกติก็มันไม่เกี่ยวกับ buff อยู่แล้วแหละเออนั่นแหละครับเมตาไนท์ก็เหมือนเดิมเนาะปกติเนี่ยมันก็อัพตันได้ buff มันก็ประมาณเอ่อหกหมื่นนะครับหกหมื่นอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเอา rune เนี่ยไปใส่ให้ตัว buff นะครับมันจะดีกว่าไหมนะทุกคนโอเคอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะทำการถอด rune ออกจากลูฟี่นะครับวิธีการถอดก็คือเราคลิกที่ rune ปุ๊บนี่นะครับมันก็จะหายไปเออมันก็จะหลุดออกจากลูฟี่แล้วพอเราจะเลือกใส่ตัวใหม่นะครับเราก็คลิกมาใหม่ที่ rune แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เออร์วินครับอ่าเนี่ยตอนนี้เออร์วินผมก็จะเป็นตัวที่ใช้ rune แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเออร์วินเนี่ยจะดีกว่าใส่ให้ตัว damage หรือเปล่านะครับโอเคไปลุยกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านแล้วนะครับตอนที่เราเอาเออร์วินนะครับใส่ rune นะอ่าผมก็จะวางลูฟี่ที่เดิมเลยนะครับแล้วก็จะอัพลูฟี่ให้ตันนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่า damage ของลูฟี่เนี่ยค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่ลูฟี่ใส่ rune เนี่ย damage มันก็แค่เท่าไหร่วะ ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสามร้อย เออแต่ว่าตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ สี่พันเก้าสิบเก้า นะครับก็คือประมาณ ห้าพัน นั่นแหละเออมันก็ไม่ต่างกันเยอะนะทุกคนโอเคแล้วผมก็เหมือนเดิมผมจะอัพหนวดดำยืนข้างๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวตังยังไม่มานี่ฮะอัพหนวดดำยืนข้างๆแล้วก็ต่อไปก็เป็นกิลกาเมสนะครับโอเคผมก็วางเสร็จสามตัวนะครับแล้วก็เราจะวางเออร์วินเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งเออร์วินตอนนี้นะครับเป็นเออร์วินที่ใส่ rune เนาะโอเคคือเริ่มแรกเนี่ยผมจำได้เลยนะครับทุกคนว่า buff แรกของเออร์วินเนี่ยจะอยู่ที่ damage แปดสิบเก้านะครับ buff ที่สองจะอยู่ที่ damage ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดอะไรประมาณนี้ครับ buff ที่สามจะอยู่ที่ประมาณอ่าร้อย สองร้อยสี่สิบอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าตัวมีตัวที่สี่มันก็จะขึ้นเป็นสองร้อยหกสิบแปดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีเออร์วินกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ damage ของตัวละครเพื่อนๆของมันเนี่ยตัวทำ damage เนี่ยจะต่างกันเยอะมากหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับโอ้โหจากแปดสิบเก้าครับเริ่มขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอ้โหโคตรเยอะก็แสดงว่ามันจะสามารถส่งต่อไปแบบว่าส่งต่อ damage ได้เยอะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ดูดิปุ๊บอ่ะตัวแรกครับตัวที่สองโอ้โหสองร้อยแปดสิบสองนี่มันเกิน buff สามขั้นนั้นเลยนะเนี่ยอ่ะ buff ต่อไปครับปึ๊บโอ้โห damage ตรงนี้ครับอยู่ที่สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แม่งโหดจัด โอเคครับ ผมก็จะส่งต่อ damage มาที่ตัว damage นะ โอเค มาดูกันปุ๊บอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด นะครับ ก็ตอนลูฟี่ใส่เองอ่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ โอเค กิลกาเมสก็เท่าเดิม หนวดดาวก็เท่าเดิม นั่นก็คือว่าถึงแม้ว่าเออร์วินนะครับจะส่ง buff มาให้ ถึงแม้ว่าตัวเออร์วินเองเนี่ยมี damage ต้นของเขาเนี่ยสูงแค่ไหนนะครับ แต่ยังไงก็ตามตัว damage เนี่ยนะครับมันจะได้รับ buff แล้วก็เพิ่ม damage ให้ตัวเองเพียงแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มันเพิ่มแค่นั้นเลย มันไม่มีทางที่จะเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ นั่นก็คือแสดงว่าถึงแม้เราจะใส่ rune ให้กับเออร์วินนะครับ มันก็จะไม่มีผลนะครับทุกคนไม่มีผลในการ buff นะครับ damage ของตัว damage ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการทดลองและการรีวิวของเรานะครับว่าเออ rune เนี่ยมันเพิ่มยังไงนะครับมันดีอะไรยังไงนะครับก็นั่นแหละมันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครนะครับสำหรับ rune ที่ได้มาจาก Challenger หนึ่งนะครับแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยผมคิดว่าเอาไปใส่ตัว damage เหมือนเดิมอ่ะดีแล้วนะครับก็คือเอามาใส่ตัวเออร์วินเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลอง buff แบบนี้ดูดิถ้าเกิดมันเริ่มตรงเนี้ยแล้วเรา buff หนึ่งปุ๊บมันจะถึงปะ ก็ไม่ถึงนะครับสุดท้ายมันก็ต้องใช้สอง buff อยู่ดีนะครับถ้ายังไงจะต้องใช้สอง buff ผมว่าเออสุดท้ายมันก็ใช้เป็น buff บนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอา rune ไปใส่ให้ตัว damage นั่นแหละเออดีที่สุดแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบหรือได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนคลิปวิธีการผ่านนะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือคลิปนั้นจะได้ลงก่อนนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนเป็นคลิปสั้นนะโอเคไปละเจอกัน